คุณผู้ชมคะในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้นะคะจะมีอีกหนึ่งเทศกาลที่หลายคนให้ความสำคัญนั่นก็คือเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงความสำคัญและก็ความเชื่อสำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะเขานิยมทำอะไรกันนิยมไหว้อย่างไรกันบ้างรวมไปถึงขนมไหว้พระจันทร์ค่ะวันนี้นะคะมีมาแนะนำแล้วก็มีมาให้เลือกสรรหลากหลายเมนูเลยด้วยนะคะเราจะพูดคุยกับสามท่านด้วยกันค่ะท่านแรกนะคะดรนิภาสุพิชยางกูรท่านที่สองค่ะดรสุธาสินีสุพิชยางกูรและท่านที่สามคุณรจนาสุรวัฒนานันท์ทั้งสามท่านอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้นะฮะนำผลิตภัณฑ์มาหลากหลายมากๆเลยนะครับเอานี้ก่อนอื่นเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านคือจริงๆเนี่ยเทศกาลไหว้พระจันทร์จะเป็นของชาวไทยเชื้อสายจีนเนาะ
อ่า ค่ะ
รวมถึงชาวไทยบางส่วนเนี่ยก็มีความเชื่อเรื่องนี้ด้วยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์คืออะไรฮะ
อืม
เทศกาลไหว้พระจันทร์คือทุกตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของ
ครับ
คนจีน
ครับผม
ก็จะมีเทศกาลไหว้พระจันทร์กันเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ระลึกถึงจิตใจของทหารที่แสวงหาสันติสุข และก็ฉลองได้รับความสำเร็จกัน
อื
จึงทำขนมเป็นรูปกลมๆและมี
ม
ครับ
ไส้
อ่า
มาหลากหลายต่างๆหลายๆไส้มารับประทานกัน
ครับ เขามีความเชื่ออย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการไหว้พระจันทร์เนี่ยฮะ
ทานแล้ว มี ความสุขความเจริญ
อ๋อหมายถึงว่าให้เกิดความสุขความเจริญ
เชิญต่อเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นไงฮะเชิญครับ
แล้วก็มีความสมหวังใน
อื
อืม
ชีวิตอะนะคะ
ม
ครับผม
ค่ะ ก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอพรจากพระจันทร์ได้ค่ะ
อ๋อคือเขาเลยไหว้พระจันทร์กันมีเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับการขอพระจันทร์ในวันนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็ ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิง เขาก็จะให้ผู้หญิงไหว้ก่อน
ครับ อาๆ
นะคะ ก็อาจจะ หมายถึงเรื่องคู่ครองหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อ
นะคะ
ม
ค่ะ
ให้
ครับผม
ด้วย
ผู้หญิงไปขอขอจาก
ค่ะขอพรจาก
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอขนม
พระจันทร์
พระจันทร์
ให้น้องผมไป
<laughs> เดี๋ยวก่อนค่ะเราต้องมีเลือกไหมคะขนมไส้อะไรขนมชนิดไหนที่ขอแล้วจะสำเร็จมากที่สุดเรามีไหมคะ
ทุกไส้อะค่ะได้
ทุกไส้เลย
ทุกไส้
ได้
อ่า
เลย
หมดค่ะเพราะว่าเป็นขนมเพราะว่าเป็นขนมเปี๊ยะ
เตรียมเลยเตรียมเลยนะคะ
คือมีความหมายเป็นมงคล
อืม
และยิ่งถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ของขนมสุธาสินีด้วยเนี่ยคุณนำไปนะเฮงเลย <laughs>
ควรเลยจะได้รับอย่างแน่นอนพูดถึงขนมสุธาสินีกันบ้างค่ะสำหรับขนมไหว้พระจันทร์นะคะเรามีขนมอะไรกันบ้างมีความหลากหลายแล้วก็แตกต่างโดดเด่นจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ขนมสุธาสินีนะคะ ก็ อ่า ก็ ก็จะเริ่มต้นจากตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มีโมจิ
อืม
อาๆครับครับ
มานะคะตั้งแต่ปีของเราเนี่ยจะมีตั้งแต่ปีสี่ สี่เจ็ด แล้ว
ครับผม
ค่ะก็พัฒนาผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆ แล้วก็จะเริ่มมีขนมไหว้พระจันทร์มาขนมมามอนเค้กนะคะ
อาครับ
แล้วก็ขนมเปี๊ยะ อันนี้คือขนมเปี๊ยะ
ค่ะ
อ่า ไส้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับผม
ค่ะ
เอาตรงไหว้พระจันทร์ก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเป็นไฮไลท์ของวันนี้ไหว้พระจันทร์ของเรามีกี่ไส้อย่างไรกันบ้าง
ขนมไหว้พระจันทร์ของเราอะนะคะ ก็จะมีหลากหลายไส้มาก ก็จะมีตั้งแต่ไส้ทุเรียน
ครับ ไส้ทุเรียนนะอันนี้ผมเห็นอันนี้พอดีเนี่ยคุณผู้ชมนี่
ค่ะ ค่ะ
ขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียน
นี่ไส้ทุเรียนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วมีไส้อะไรอีกฮะ
ไส้โง่ยิง คำ
เป็นคืออะไรฮะ
โง่ยิงก็คือเป็นธัญพืช อ่าฮะ ธัญพืชและถั่วทั้งหมด ห้า ชนิดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละ อันนี้คือกระบวนการขั้นตอนการทำ
ค่ะ
วัตถุดิบของเราจุดเด่นของร้านของเราเนี่ยทำขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยเรามีความโดดเด่นด้านวัตถุดิบอย่างไรกันบ้าง
เราก็จะคัดสรรวัตถุดิบที่ อ่า มีคุณภาพนะคะ
อืมอืม
แล้วก็มีความสดใหม่เสมอนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับผมก็
แล้วมีไส้อะไรอีกคะ นอกเหนือจากทุเรียนแล้วก็เมื่อสักครู่นี้
อ่า มีทุเรียน โง่ยิง
ครับ
นะคะ มี มีงาดำนะคะ
งาดำค่ะ
อืม
แล้วก็ไส้ถั่วแดง
ใส่เม็ดใส่เม็ดบัว
ครับ
แล้วก็ไส้เม็ดบัว
อ่
อ่า
ซึ่งเม็ดบัวเนี่ยมาจากบึงของเรานี่เอง
า
บึงบรเพชร
บึงบรเพชรนะ
ค่ะ
นะครับ
คะ ค่ะ แล้วก็ไส้
พุทราจีน
พุทราจีน
ครับผม
อืม
แล้วก็มีสับปะรดพุทราจีน
โอ้นี่คุณดูไส้เขาใส่ไส้นี่
แน่นๆเลย
โอ้โหเยอะมากและแป้งบางมากอันนี้คือขั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนการทำใช่ไหมฮะในแต่ละไส้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นทำมือหมดเลย
ใช่ค่ะ เรายังเป็น เป็นทำมือค่ะ เพราะว่ายังเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อันนี้ไส้อะไรครับนี่ที่เห็นอยู่
อันนี้ไส้ทุเรียนค่ะ
ทุเรียน
ค่ะ
ทุเรียนเราเอามาจากไหน
ทุเรียนก็จะมาจากทาง ทางภาคใต้ของ ของไทยอะนะคะ จันทบุรี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
Import มา
ค่ะ
ผม
เลย
ก็จะ ค่ะ
ค่ะ แล้วในการไหว้พระจันทร์เราต้องมีการกำหนดจำนวนชิ้นของขนมไหมคะว่าไหว้กี่ชิ้นมักจะขอเรื่องอะไรไหว้กี่ชิ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลด้านอะไรอย่างเงี้ยมีแนะนำไหมคะ
อืมอืม
หรือว่าได้หมดเลย
แล้วแต่เลยค่ะ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ความสะดวกของเราเลย
ค่ะ อ่าแล้วแต่ค่ะ
อืม
แล้วแต่คน
ค่ะ
ครับผมอ่ะก็สามารถที่จะไปหยิบหาแล้วก็ไปไหว้กันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้คืออันนี้คือในส่วนของไส้ที่ทำออกมาแล้วใช่ไหมฮะกระบวนการที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ไม่มี
ค่ะ
มาปั้นกันมาอะไรกันเนี่ยก็อบใช้ใช้อบใช่ไหมครับ
ใช้วิธีการอบค่ะ
ใช้วิธีการอบใช้ระยะเวลากระบวนการทำตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงอบเสร็จสิ้นเนี่ยจนมาเป็นแบบนี้เนี่ยนานไหมครับ
นานค่ะ เพราะว่าจะเริ่มตั้ง่แต่เคี่ยวน้ำตาล
นี
ผสมแป้ง แล้วก็กวนไส้กวนไส้จะใช้เวลานานนิดหนึ่งค่ะ
อืม ครับผม อ่าครับอ๋ออันนี้นี่คุณผู้ชมอันนี้เขาเตรียมไว้ให้เราสองคนชิมอันนี้คือไส้อะไรครับ
ค่ะเป็นวัน ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีไส้ อ่า
ใส่ทุเรียน
ไส้ทุเรียนค่ะ กับ
ทุเรียน
สับปะรดพุทราจีน
สับปะรดพุทราจีนนี่คุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมจะพลิกให้ดู
ใช่ค่ะ นี่ อันนี้ นี่ทุเรียน
อ่ะเดี๋ยวกล้องเตรียมซูมมานะฮะ
ไส้แน่นขนาดไหน
นี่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 ดูไส้นี่คุณผู้ชมดูไส้นี่ดูไส้นี่
โอ้โห
มันจะแป้ง
อันนี้คือไส้นะ
แป้งจะบาง
ค่ะ
แป้งบางมากคือเป็นเหมือน
มากค่ะ
อืม
เป็นขนมที่แบบมีแต่ไส้ให้เรารับประทานนะฮะอันนี้ไส้อะไรครับเนี่ยที่เห็นอยู่
ค่ะ
ไส้ทุเรียนค่ะ
ไส้ทุเรียนนะฮะอ่ะแล้วก็
ไส้ทุเรียนอัดแน่นเลย
แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งไส้อันนี้ครับนี่เป็นอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นพุทราพุทราจีนสับปะรดค่ะ
พุทราจีน
พุทราจีน
พุทราจีนสับปะรดนี่คุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมนะฮะก็จะเป็นอ๋อสีเขาแตกต่างกันเลย
ค่ะ
นะฮะสองไส้นี้คือเป็นไส้ที่ขายดีหรือยังไงฮะ
อ่า อ่า ทุเรียนนี่ก็จะเป็นไส้ที่ขายดี
อ่า
ครับผม
นะคะ อ่า ไส้ส่วนไส้สับปะรดพุทราจีนเนี่ยก็จะเป็นไส้ที่ออกมาใหม่
อ๋อไส้ใหม่เลย
อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นมีความเปรี้ยวอมหวานในตัวค่ะ
อืมเปรี้ยวอมหวานอ่ะผมขออนุญาต
คุณต้องชิมแล้ว คุณต้องชิมแล้วค่ะ
นี่ที่เขาบอกว่าเปรี้ยวอมหวานในตัว
แล้วสำหรับร้านขนมของสุธาสินี ขนมเปี๊ยะขนมไหว้พระจันทร์เราทำตลอดทั้งปีไหมคะ หรือเฉพาะช่วงไหว้พระจันทร์ยังไง
ทำตลอดทั้งปีค่ะ
สามารถที่จะแวะไปชิม
อ๋อ
ค่ะ
กันได้เลย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมถามนิดนึงว่าผมจะเห็นว่าตอนเนี้ยยิ่งใกล้ช่วงของเทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยก็จะมีขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยออกมาขายกันเยอะคือเราสามารถซื้อเป็นของฝากได้ด้วยใช่ไหมครับเขามีความ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
เชื่ออะไรอย่างไงไหมหรือว่าไม่เป็นไรหรือว่ายังไงบ้าง
ก็เขาก็จะ ถ้าเกิดซื้อไปเหมือนเราไปฝากผู้ใหญ่เป็นของ
ครับ
ค่ะ
ฝากนะคะ ก็จะเหมือนเป็นสิริมงคล เหมือนเหมือนเรามีของขวัญให้ผู้ใหญ่
ครับ อืม
แล้วผู้ใหญ่ก็นำไปไหว้อีกทีหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นของฝากเป็น
อ๋อเป็นของฝากได้
ความหมายดี
ของฝากได้
อ้าวความหมาย
ด้วย
ใช่ค่ะ
ดีอ่ะคุณผู้
เพราะว่าเป็น
ค่ะ
ชมนี่ผมจะชิมอันนี้อะไรครับสับปะรดพุทรา
ขนมเปี๊ยะ พุทราจีน
สับปะรดพุทรา
จีน
ค่ะ
จีนค่ะ
อืม
คือร้านเนี้ยค่ะ ชื่อว่าเอ่อสุธาสินีก็คือเป็นเจ้าของเลย
สุธาสินี ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
แล้วจุด
ม
อืม
จุดเด่นของของขนมนี่ก็คือหวานน้อยนะคะ
หวานน้อย
หวานหวานน้อยของหวานน้อยแล้วก็ใหม่สดสะอาด
อืมอร่อยครับ
แล้วก็
ได้
แล้วก็เราคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ ได้ความ
เออ
ซึ่งเหมาะ
เปรี้ยวๆ
ค่ะ
ของสับปะรดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
คนทานเจทานอะไรก็ก็ทานได้ค่ะ
ก็สามารถทานได้
อืมครับผม
อืมที่สำคัญคือคนรับประทานอาหารเจสามารถที่จะ
นะคะ ทานได้เลยค่ะ
ถ้ากรณีเป็น
ทาน
ทานได้
ทานได้
ได้
ก้อนเล็ก
ด้วย
เลยค่ะ
จะเป็นลายต่างๆเป็นลาย
ค่ะ
อ๋อ
มงคล
มีมีขนาดอะไรบ้างมีสองขนาดเหรอครับ
ค่ะ
มีสองขนาดนะคะ
แนะนำ
ก็จะมี
มีมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีขนาดเล็ก ขนาดเล็กก็จะมา
อ่าสามารถที่จะเลือกขนาดได้
อ่าขนาดเล็กก็จะมีเป็นลาย
อยากจะซื้อแบบไหน
เป็นลายมงคลต่างๆนะคะ
ลายมงคล ค่ะ
เช่นอะไรบ้างลายมงคล
ค่ะ
ยูอี
อ่า
ความหมายว่าสมปรารถนานี่คือลายนี้ค่ะ
อ่ะขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
นี่นะฮะอยู่อีนี่แบบนี้นะลาย
ค่ะ ค่ะ
ลาย
สมปรารถนา
ค่ะ
สมปรารถนาค่ะ
มีอะไรครับ
รายต่อไปค่ะ
ลาย
กระต่าย
ลายเป็นลายมงคลด้วยค่ะแล้วก็อย่างกรณีนี้ถุงเงินถุงทองเนี่ยค่ะมีเงิน
ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทอง
มีทองนะคะส่วนปูนี่หมายว่าหนีบหนีบทรัพย์และยังมี
ก็ตามชื่อเลย
อ๋อ
เกราะป้องกันตัวด้วยค่ะ
จะถามพอดีว่าปูนี่มีความหมายอย่างไรคือปูหนีบซับ
ค่ะ หนีบทรัพย์และยัง
อ่
<laughs>
เป็นเกราะป้องกันตัว
า
อ๋
เขามีกระดองของเขา
อ
เอาไว้หนีบซับเลยอย่าง
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี้จับซับเลย
โอ้หลายหลายขาด้วยนะปูขาเลยนะฮะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจาก
แล้วเต่าอายุยืนค่ะ
นอกจากในเรื่องของขนมไหว้พระจันทร์อ่ะแนะนำครับมีโอ้โหหลายอย่าง
มีอีกหลากหลายเลย
นี่ด้านนี้นี่อันนี้คืออะไรครับขนมอะไรเอ่ย
อ่างเถากล้วยค่ะ
อ่างเถากล้วยคือคล้ายๆเป็นคล้ายๆกุ้ยช่าย
มีมีไส้คือไส้กุยช่ายก็ได้ไส้ข้าวเหนียวไส้ถั่วไส้หน่อไม้อะไรก็ได้ได้หลายไส้ค่ะ
และแต่ไส้
อ๋อนะฮะได้หลาย
เป็น
ค่ะ
ไส้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ด้านนู้นอ่ะคุณมีอะไรบ้าง
ด้านนี้เลยนี่ที่ห่อกันอยู่นี่
นี่
ขนม
ขนม
คือขนมอะไร
เทียน
เทียนค่ะขนมเทียนค่ะ
คะ ขนมเทียนมีขายที่สุธาสินีด้วย
มีค่ะมีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นคุกกี้
โอเค
คุกกี้งา
ค่ะ และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะไส้ข้าวไรเบอรี่ค่ะใช้
ไส้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ขนมเปี๊ยะไส้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นสูตรพิเศษเฉพาะของสุธาสินีเลยไหมคะ
ค่ะข้าวไรเบอรี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
และอันนี้คือหลากหลายมากๆ ก็คือจะเป็นขนมไหว้พระจันทร์สูตรต่างๆ
ค่ะขนมเปี๊ยะ
ค่ะ
นอกเหนือจากที่เอามาโชว์เราเป็นถุงแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเขาจะมีแบบเป็นแพ็กเกจเป็น
อืม
ค่ะ
กล่องที่สามารถที่จะซื้อฝากได้ด้วย ที่ใส่กล่องเป็นแพ็กเกจอยู่นี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะมีทั้งขนมไหว้พระจันทร์นะคะ
ค่ะ
ที่จะใส่กล่องเป็นกล่องลักษณะ
ครับ
อืม
นี้นะคะ
มี
ค่ะ
นี่นะฮะ
แล้วก็เป็นขนมเปี๊ยะ
ค่ะ
ขนมเปี๊ยะ อ่า ขนมเปี๊ยะงานะคะ
ครับ
คือในแต่ละกล่องเราสามารถที่จะอย่างที่บอกไปมีลวดลายที่เป็นมงคลด้วยเราคะลวดลายที่เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แล้วผมชอบกล่องนี้อ่ะรถลายเป็นมงคลก็มีนะที่คุณ
มงคลได้ไหมคะ เออ
ค่ะ
บอกเนาะ
เออเออ
ค่ะ
แล้วอย่างกล่องเนี้ยคือเป็น story เกี่ยวกับจังหวัดนครสวรรค์
อืมบอกเล่าเรื่องราวไปด้วย
อ่าเนี่ยข้างหน้าด้านหน้ากล่องเนี่ยเป็นบึงบรเพชรใช่ไหมครับดอกบัวในบึงบรเพชรนี่นะฮะแล้วก็ด้านหลังนี่คุณผู้ชมก็คือแผนที่ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะในจังหวัดนครสวรรค์ก็คือซื้อไปฝากเนี่ยเขารู้เลยว่ามาจากจังหวัดนครสวรรค์
แน่นอนเป็นของฝากที่การันตีเลยว่าเรามาถึงนครสวรรค์แล้วจริง
ค่ะ ถูกต้องถูกต้องอันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ลายเป็นลายแบบสวยงามมงคล
ๆค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ยจุดที่เราวางจำหน่ายเนี่ยเขาสามารถติดต่อว่าช่องทางทางไหนอย่างไรกันได้บ้าง
อืม
ก็จะมีวางจำหน่ายที่กลุ่มสุธาสินีนะคะ ก็จะอยู่ตรง อ่า สถานที่จำหน่ายสินค้าโครงการหลวงด้วย
ครับ
อืม
นะคะ ก็จะมีขายอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ หรือว่าจะติดต่อทางหน้า เฟซบุ๊กนะคะ ค่ะ สุธาสินีเบเกอรี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ สุธาสินีนะคะ
เนี่ยร้านของเราที่เห็นอยู่ใหญ่ๆแบบนี้ครับตั้งอยู่ตรงไหนของจังหวัดนครสวรรค์ครับหลายคนอยากทราบ
ค่ะ ก็ ก็จะอยู่ทางไปจากนครสวรรค์ไประหว่างนครสวรรค์ไปทางกำแพงเพชรนะคะ
อ่า ครับผม
ก็จะห่างจากนครสวรรค์ประมาณ สามสิบ กิโล
สามสิบกิโลจากตรงประมาณสี่แยกสะพานเดชา
ใช่ ใช่ค่ะ อยู่สิ
แล้วก็ตรงไปทางตรงไปกำแพงเพชร
ตรงไปเรื่อยๆค่ะตรงไปทางกำแพงเพชรไปทางเชียงใหม่นะคะกำแพงเพชร
อ่าอ่า
สามสิบกิโล
เส้นนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ริมทางเลยนะใช่ไหม
อยู่ริมทางค่ะ
เป็น
สังเกตได้ง่าย
สังเกตได้ง่ายมีป้าย
มีป้ายเขียนว่า
ก็ขนมสุธาสินีเลยค่ะ
อ๋อนะฮะ
โครงการหลวง
ค่ะ
ก็แวะเข้าไปได้ที่นั่นเรามีขายอะไรบ้างครับ
ก็จะมีทั้งขายทั้งขนมสุธาสินีนะคะ แล้วก็มีขายผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่างเช่น
อืม
จำหน่ายสินค้าของของ
โครงการหลวงครับ
โครงการหลวง
ค่ะ
ค่ะ
ผม
กาแฟ
ก็มีกาแฟค่ะแล้วก็มีอาหาร
อ่า อาหาร
มีครบเลย
ค่ะ แล้วก็
โมจิ
จบ
มี
โมจิรูปร่างนี้จะไม่เหมือนทั่วไปเพราะ
เลย
ครับ
โดยทั่วไปจะเป็นลูกกลมๆอันนี้จะเป็น
ค่ะ
ครับ
ลายมงคล
อ่
อ่า
โมจินะคะ
า
ครับผมอ่ะก็ไป
ความหมายดีด้วย
เลือกซื้อหากันได้ที่นั่นนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะอยากจะให้ฝากนะคะถึงก่อนที่จะถึงเทศกาลดีๆช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะอยากให้เอ่อถือโอกาสนี้ในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าไหว้พระจันทร์เพื่อสิริมงคลในตัวเองแล้วก็ซื้อขนมดีๆไปไหว้พระจันทร์กันด้วยเชิญชวนเลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ซื้อขนมนะคะ ไหว้พระจันทร์นะคะ ขนมเปี๊ยะ ขนมมงคลนะคะ เพื่อที่จะไปฝากเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่ แล้วก็เอาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือได้นะคะ แล้วก็อย่างวันไหว้พระจันทร์นี้
ค่ะ
ของนครสวรรค์เองก็เชิญชวนไปเชียร์ให้กำลังใจองค์ไหนจะได้เป็นเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อมีการ
อ๋อ
มีการ
มีการคัดเลือก
ประกวด
ประกวดคัด
คือ
ค่ะ
เลือก
ที่จังหวัดนครสวรรค์
ใช่ค่ะ
เขาจะคัดเลือกองค์สมมุติกันในวันไหว้พระจันทร์นะครับที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผา
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็ไปดูกันได้
ไปดูกันได้ค่ะ
ครับผมวันที่เท่าไหร่นะครับในปีนี้
นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า
กันยา
ยี่สิบเก้ากันยายน
กันกันยายนนี้นะ
กันยายน
ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับกับไหว้พระจันทร์
คะเดือนนี้นะคะ ค่ะ สิ้นเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ตาม อ่า เฟซบุ๊ก ก็ได้นะคะค่ะ อ่า สุธาสินีเบเกอรี่นะคะ สุธาสินีนะคะ
ครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะฮะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับที่ทางร้านให้ไว้นี่นะฮะเบอร์
ค่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์ช่องทางต่างๆนะครับที่ขึ้นไว้อยู่ณตอนนี้เนี่ยท่านสามารถติดต่อได้นะครับแคปไว้เลยนะฮะและใครที่สนใจนะครับก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะฮะดีๆนะครับแล้วก็เป็นความมงคลด้วยเนาะ
ค่ะ
ที่จะเอานำมาไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้ แล้วก็นำมาไหว้พระจันทร์กันในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะส
ขอบคุณค่ะ
ะ
วัสดีค่ะ
แล้วก็หมดเวลาของห้องนั่งเล่าวันนี้แล้วนะคะ เราทั้ง ห้า คนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดี
วันจันทร์ถึงศุกร์มาสนุกใน ข่าวสารครบครันมาแบ่งปันใน สาระทุกวันมีให้กันใน